<laughs> ไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่ สวัสดีค่ะ มาไลฟ์กันตอนเช้าเช้าสายๆเนาะสำหรับ คนที่กำลังว่างหรือว่ากำลังทำงานอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วีนานะคะ วีนามาแล้วค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สองสามวันแล้วอะตื่นเต้นจัง อ่ะโอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Doctor Tony Medical Center นะคะ อยู่กับเพื่อนๆผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบเก้า คนเลย แล้วก็ตอนนี้เรามาดูแลผิวพรรณทำทรีทเมนต์นะคะ แล้วก็กระชับสัดส่วนด้วย ที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าครบวงจรมากๆค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาได้เลยที่ Doctor Tony นะคะ อยู่ตรงเลียบทางด่วนเลยจากเซ็นทรัลอีสต์วิวอะค่ะ มาประมาณ สองร้อย เมตร อันนี้เดาจากสายตาไม่เกินนั้นนะคะ แล้วก็เข้ามาในซอยซ้ายมือตรงมาอยู่ขวามือเลยจะเป็นตึกใหญ่ๆสีขาวเลยนะคะ เห็นได้ง่ายจะเห็นรูป Doctor Tony เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ นั่นเลยค่ะ Doctor Tony Medical Center นะคะ เอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มีคนบอกว่าวีนาน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้วีนา ขอบคุณนะคะ ขอดูชุดหน่อยนี่นะคะ ชุดวีนาวันนี้ ขออนุญาตนั่งนะคะ เพราะว่าอยู่ในเอ่อเป็น ที่เขากำลัง
แต้มสิวยาแต้มสิวใครมีสิว
ดูแล ผู้เข้าประกวดของเราอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีความ
อ่ะ
<laughs> วุ่นวายนิดนึง ใช่ไหม สู้ๆนะคะ ที่ปล่อยแสง ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แต้มสิวค่ะมีรอยดำแล้วก็แต้มสิวนะคะ
สู้เต็มที่ค่ะ
สิวมีไหมคะ
มีค่ะ
ได้ <laughs> มีสิว
<laughs> นี่นะคะ เราก็ได้รับยาแต้มสิวมาแล้วนะคะ ของ Doctor Tony นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นอนน้อย แล้วก็รู้สึกว่าผิวผดขึ้นหลายผดหลายจุดมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีสิวด้วยเป็นวันนั้นของเดือนของผู้หญิงใช่ไหมคะ เราอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องเป๊ะมากๆเนี่ย เราก็จะต้องใช้ตัวช่วยนั่นก็คือยาแต้มสิวของ Doctor Tony เท่านั้นค่ะ แวะมาคุยด้วยแป๊บนึงนะคะ ค่ะก็ตอนนี้ทุกคนกำลังจะเข้าห้องไปทำทรีทเมนต์นะคะ แต่วีนากำลังรออยู่เลยนะคะ ก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆก่อน ถามมาได้กันเยอะๆเลยนะ อยากจะคุยด้วยจังเลย เมื่อวานเป็นยังไงบ้างในห้องดำ เมื่อวานในห้องดำก็ วีนาคิดว่าสบายใจกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ <laughs> นั่งทำสมาธิอยู่ข้างหน้าห้องบอกตัวเองว่าต้องมีสตินะ แล้วก็จำนึกให้ออกว่าตัวเองอะต้องการที่จะสื่ออะไร แล้วก็แบบเป็นตัวเองให้มากที่สุด พยายามไม่กดดัน เพราะว่าถ้ากดดันเนี่ยจะคิดไม่ออกเลยว่าจะต้องพูดอะไร แล้วพอเข้าไปในห้องก็แบบหายกดดันไปปลิดทิ้งเลย เพราะว่ากรรมการน่ารักมากๆนะคะ กรรมการก็ชวนคุยทำให้วีนารู้สึกสบายขึ้น แล้วก็คำถามแต่ละคำถามที่ถามมาเป็นคำถามที่เกี่ยวกับตัววีนาทั้งนั้นเลย เป็นคำถามที่บางบางคำถามเนี่ยทำให้วีนาปลดล็อกความเป็นตัวเองออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ วีนารู้สึกดีใจค่ะที่ได้เข้าไปอยู่ในห้องนั้น
อ่า
<laughs> ฮัลโหล มีสองสาวเดินมาเล่นกับเรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ข้างหลังวุ่นวายนิดนึงนะไม่อยากแพนกล้องไป
ดูได้
ไลฟ์อยู่
อ๋อ
แล้วก็ในห้องดำเนี่ย น้องออยนะคะ
อุ้ยสวยจัง
สวยใช่ไหม ฮะ มีสิคืออะไรอ่ะ อ๋อใช่ใช่
อ๋อโอเคไม่หนูตกใจนึกนึกนึกว่าหน้าสดสวยขนาดนั้น
อ่ามีการกระซิบเกิดขึ้น ใช่ แล้วก็อ่ะต่อห้องดำ
เราต่อห้องดำ
เออ
เราแอบฟัง
ก็เล่าเล่าให้ฟังให้น้องออยมาอยู่ในไลฟ์ด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะวีนาพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจออกไปหมดเลย แล้วก็ที่เหลือเป็นของกรรมการแล้วแหละว่าเขาจะตัดสินใจให้วีนาไปอยู่ตรงจุดไหนค่ะ แต่มีคำถามหนึ่งนะแอบบอกคำถามว่าเอ่ออยากเป็น Miss Universe Thailand หรือว่าอยากเป็นนางงามจักรวาลวีนาก็ตอบไปตรงๆแบบจากจากใจวีนาเลยนะคะ ทันทีทันใดว่าอยากเป็นมงกุฎที่สามอยากได้มงกุฎที่สามของประเทศไทยค่ะ
คุณแม่ได้แน่นอนค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะแหมอันนี้ก็ชมเก่งนะคะ
ฉีดยา
<laughs> ตอนนี้ก็หนูอาจจะมองไปข้างนอกไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามีการถ่ายรูปอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เลยอาจจะต้องโฟกัสหลายที่นิดนึง <laughs> ว่าแล้วก็มาเลยกล้อง มีคนบอกว่าสวยครบเครื่องเลยขอบคุณนะคะ แล้วบทนางขายของอีกแล้วหนึ่งขายของเก่งมากค่ะ น้องออยขายของหน่อยสิคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ด็อกเตอร์คลินิกค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราได้เป็นยาแต้มสิวที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะตอนนี้
อ่าถูกต้อง นี่เห็นไหม
ใครเป็นสิวนะคะ ใช้ยาแต้มสิวของด็อกเตอร์โทนี่นะคะ สิวยุบทันตาเห็นเลยนึกว่าเสกได้เออ
อืม นี่ เรียกได้ว่าตื่นเช้ามาเนี่ยที่เป็นสิวบวมๆที่แบบเราไม่มั่นใจเนี่ยคือหายไปเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ไปแล้วแม่มารบกวนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องออยไปแล้วนะคะ น่าจะไปทำทรีทเมนต์แล้วอ่ะเหลือแต่วีนาตอนนี้ ตื่นเต้นเนาะ วีนากรี๊ดยังคะ วีนากรี๊ดทุกวันเลยค่ะ ไม่ทำอะไรเลย วีนากรี๊ดทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้ตื่นมาแล้วก็แบบเมดก็ตกใจว่าเป็นอะไรกรี๊ดทำไมแบบ อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเมดคิดว่าแบบเป็นคนสติไม่ไม่ครบเนาะเออแต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะถึงวันที่สำคัญเราจะต้องมีการกรี๊ดกันนี้เราจะแบบไลฟ์แล้วก็เขียนชื่อไลฟ์ว่ามากรี๊ดพร้อมกันดีไหม จะได้มากรี๊ดด้วยกันนะคะ มีคนบอกว่าขนาดนอนน้อยยังสวยขนาดนี้ แน่นอนนะคะ ช่วงนี้ผู้เข้าประกวดทุกคนนอนน้อยมากๆจริง แต่สิ่งที่ทำให้เรา fresh แล้วก็ lively ได้ทุกวันเนี่ยก็คือวิตามินที่ drip จาก Doctor Tony นะคะ ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเขากำลังมีแคมเปญนะคะสำหรับใครที่เข้าไปลงทะเบียนใน ไลน์ ของ Doctor Tony นะคะ รับฟรีเลยค่ะ drip วิตามินมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท บอกแล้วตอนนี้ใครอยากจะมีสวยเปล่งปลั่งเหมือนนางงามทั้ง ยี่สิบเก้า คนนะคะ ต้องเข้าไปกดลงทะเบียนที่ ไลน์ ของ Doctor Tony ได้ตอนนี้เลยค่ะ ไลน์ นะคะ D O C T O R T O N Y ค่ะ Doctor Tony ตามตัวเลยค่ะ อย่าพลาดนะคะ ต้องรีบเข้าไปตอนนี้เลย มีหลายคนถามวีนาเหนื่อยไหม Take care นะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าได้หนึ่งได้ดริปวิตามินแล้ว แล้วก็ได้ทรีทเมนต์ด้วยก็คือรู้สึก fresh มากๆเลย ที่สำคัญมีกำลังใจที่ดีนะคะ ของแฟนๆที่คอยส่งมาตลอดนะคะวีนารู้สึก ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็คะแนนโหวตใช่ไหม อันนี้คือดีใจมากจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไง คะแนนโหวตตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้ดูล่าสุดนะ เมื่อวานมีคนส่งให้บอกว่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว รู้สึกดีใจมากค่ะ รู้สึกว่านี่แหละมันคือพลังของเรา เราจะต้องทำให้มันยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ได้อีก แล้วมันทำให้วีนามี มีแรงผลักดันที่ดีมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ วีนาขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณแฟนคลับมากๆ ที่ช่วยโหวตให้วีนานะคะ วีนาสัญญาเลยค่ะ ว่าครั้งต่อไปที่ทุกคนจะได้เห็นวีนาเนี่ย วีนาจะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆทุกวันค่ะ <laughs> เมื่อวานทำไมร้องไห้ อ๋อย คือเมื่อวานจริงๆแล้วเป็นวันที่เปิดใจคุยกับคณะกรรมการนะคะ จะเห็นเลยว่าทุกคนเนี่ยคือร้องไห้หมดเลย อืม วีนาก็เปิดใจแล้วเราก็รู้สึกซาบซึ้งเนาะในในในประสบการณ์ในชีวิตที่เราได้ผ่านมาค่ะ <laughs> ก็เลยร้องไห้ไปเลย แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ร้องไห้เพราะความเจ็บปวดหรือเพราะความเครียดนะคะ เป็นร้องไห้ในทางที่ดี หน้าแบบออกมายู่อย่างนี้เลยอะ มีคนบอกว่าวีนากรี๊ดให้ฟังหน่อยค่ะ จากคุณอุ้มทวีพรนะคะ <laughs> คุณอุ้มอยากได้ยินวีนากรี๊ดเดี๋ยวจะตื่นเช้ามากรี๊ดใส่หูคุณอุ้มก่อนนะคะ อย่างแรกเป็นการปลุกไกลไกลๆเนาะ ดีปะ <laughs> มีคนบอกว่าสู้ๆนะคะโหวตให้แล้วขอบคุณนะคะ สู้เต็มที่เลยค่ะ เห็นคะแนนโหวตแล้วแบบฮึกเหิมอ่ะ ขึ้นมาอันดับหนึ่งได้นี่ถือว่าเก่งมากๆจริงแต่ละคนทำเต็มที่ <laughs> ตอนนี้นะคะใน True ไอ ดี แล้วก็ในเพจ Miss Universe Thailand ก็ไลฟ์อยู่ อยากจะให้ทุกคนเข้าไปดูไลฟ์ด้วย เดี๋ยววีนาจะจบไลฟ์ในอีกประมาณ ห้า นาทีนี้แล้วนะ ขอหุ่นเสียเสียเลยนะ หุ่นเสียอยู่แล้วค่ะ เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นนะคะ วีนาภูมิใจในหุ่นที่วีนามี แล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็วีนาว่าสิ่งสำคัญที่สุดอะ มันไม่ว่าเราจะสวยแบบไหนอะ ความสวยมันจะถูก เปล่งประกายแสงออกมาก็ต่อเมื่อเรามั่นใจ ในสิ่งที่เราเป็น จริงๆนะ คือ เคยวีนาเคยผ่านหุ่น เคยมีหุ่นมาหลายรูปแบบแล้วอะ เคยทั้งผอมสุดๆ เคยทั้งมีมัสโซลีนอะไรอย่างเงี้ย บางช่วงจังหวะมันหุ่นดีที่สุดแล้ว แต่ว่าความมั่นใจมันยังไม่สุดอะค่ะ แต่ตอนเนี้ยอาจจะไม่ใช่ หุ่นที่ดีที่สุดในชีวิตของวีนานะ แต่ว่าเป็นหุ่นที่วีนามั่นใจและพอใจมากที่สุดเลยอะ ในชีวิตตอนนี้แล้ววีนารู้สึกว่าวีนามีความสุข ทุกๆวันที่วีนาจะได้ใส่เสื้อผ้าแล้วเราส่องกระจกแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละคือตัวฉัน ฉันมั่นใจอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้วีนารู้สึกว่า ในชีวิตของคนคนหนึ่งอะมันเพียงพอแล้ว ในชีวิตของวีนามันเพียงพอแล้วนะ แต่การที่เรามั่นใจแล้วเราพอใจในสิ่งที่เรามีอะ <laughs> ทำทุกวันให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณค่ะ ทำทุกวันให้เต็มที่สุดๆ ถ้ามีสิบจะให้ร้อยค่ะ ให้ได้ยังไง มีสิบ <laughs> รูมเมทคืออุ้มนะคะ <laughs> มีคนบอกหนูว่าหนูคือน้องมะลิ น้องมะลิ น้องมะลิคือใคร น้องมะลิใช่ที่อยู่ในนิยายไหม มีหลายน้องมะลิมากเลยที่รู้จัก ขอให้วีนาประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณนะคะ วีนา ทำเต็มที่แล้วจุดมุ่งหมายเดียวก็คือได้ตำแหน่งเท่านั้นค่ะ วีนาทำเต็มที่ทุกวันแล้วก็ อยากจะให้แฟนคลับเป็นกำลังใจให้วีนาต่อไป ไม่ว่าผลจะออกมายังไงเนาะ แล้วก็อยากจะให้เราอยู่ข้างกันเหมือนเดิม เหมือนกับที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ ด้อมวีนาโหวตสู้ตายมาก โหวตสู้ตายจริงๆอ่ะ ยอม ยอมใจคือโหวตสู้ตายมาก โหวตแบบ อืม โหวตแบบเห็นแล้วแบบ อืม เอา เอาอีก <laughs> ใช่ไหม พูดภาษาสเปนได้ไหม พูดไม่ได้นะคะ พูดได้แต่โอลา เอ่อ เอ่อ มันมีอะไรอีกแล้วนะ วาเลนติน่าเคยสอนภาษาสเปน ไม่ได้ใช้เลย ลืมไปหมดแล้วค่ะ ปังปังบำรุงใต้ตาด้วยนะ โอ้ยขอบคุณนะคะ นี่วันนี้เดี๋ยวจะต้องบำรุงใต้ตากับ Doctor Tony ลองถามไปปรึกษาคุณหมอดูว่ามีวิธีไหนทำให้เราดู fresh มากขึ้น สำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืม add ไลน์ของ Doctor Tony เข้ามาลงทะเบียนนะคะ รับ drip วิตามินบำรุงผิวนะคะทำให้เรารู้สึก fresh แล้วก็สามารถที่นี่สามารถตรวจได้ด้วยนะว่าเราขาดวิตามินตรงส่วนไหน แล้วเขาก็จะจัดวิตามินที่เราขาดมาให้ได้เลยนะคะ
แม่อัดคลิปยัง
อ่านแล้ว
จริงเหรอไวมาก เดี๋ยวไปดูก่อนค่ะ
อืม ตอนนี้ไลฟ์อยู่นะคะ
อ๋อไลฟ์
อีกสักพักหนึ่งต้องไปแล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะ <laughs> มีคนแอบดู สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอฝากไว้นะคะว่าโหวตให้ด้วย อ่า
ให้หนูนะไม่ใช่ให้พี่นะ
อ่า อ่ะคนแรกก่อน
ให้หนูนะคะ เอ็ม ยู ที ศูนย์เก้า ค่ะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็คือพี่วีนาอันดับที่
<laughs> โหวต
โอ้แน่นอน
หนึ่งอะ ก็คือแบ่งมาให้หนูสักนิดนึงแบบนะคะ
อ่า
ก็คือแบบอันดับที่ ยี่สิบแปด จริงๆนะเนี่ยหนูไม่ได้โกหกเด้อ
อืมโหวตให้น้องออยด้วยนะคะ เอ็ม ยู ที
ศูนย์เก้าค่ะ พี่วีนาบอกพี่วีนาไม่อ้ยากได้แล้ว
ศูนย์เกา
เพราะอยู่อันดับที่หนึ่งแล้ว
เออ ไม่ได้ ไม่ให้
อันนี้ใครไลฟ์คะเนี่ย
<laughs> วีนาไลฟ์อยู่ค่ะ
พี่วีนา
Hi ค่ะ
ไฮไฮวีนามานะคะ
สวัสดี
เอาด้วยความก่อน่จะไปก็คือฝากขอ
ดีคะวันนี้ชุด
ก่อนจะไปนะคะ
คะแนน
แบมนะคะ
อย่าลืมโหวตนะคะ ดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์หกนะคะ วันนี้ตาม่วงนิดนึง เพราะว่าอยากเข้าเซตกับพี่วีนาค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไปแล้วค่ะไปถ่ายรูปค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมโหวตนะคะ
เอ่อ เมื่อวานตอนบีน่าไลฟ์นะคะ มีคนพิมพ์เข้ามาเยอะมากว่าวีวีเป็นยังไง มาวีวีให้ฟังหน่อยวีนาเป็นยังไง
ใช่เออ มีแต่คนถามหาพี่วีนา
ตอนนี้นะคะ ถามวีนาดีกว่าค่ะว่าบีน่าเป็นยังไงนะคะ หยิกก่อนนะคะหยิกวีนาก่อนบีน่าเป็นยังไงคะวีนา
อุ้ยเป็นคนดีมากเลยค่ะ
หยิกอยู่นะคะ
โอ๊ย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 
อ้ายปลอมมาก แต่คนถามหาพี่วีนาทุกคนเลย
ไม่เอาเอาความจริงบีน่าเป็นยังไง
วีน่าเป็นคนที่ตลกมาก วีน่าเป็นคนที่มีน้ำใจมาก
โอ้โห
วีน่าเป็นคนที่โอ้เยอะมากเลยอะใจดีอะ
เยอะมาก
แล้ววีน่าชอบถามว่าเราใส่ชุดอะไร พอเราบอกว่าเราใส่สีน้ำเงินวันนี้ ชีก็จะใส่สีน้ำเงินพรุ่งนี้
ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่คือวันนั้นน่ะถามบีนาว่าบีนาใส่ชุดเครื่องเพชรสีอะไรบีนาบอกว่าใส่สีน้ำเงินบีนาก็แบบอ๋อฉันใส่สีขาวฉันสวยฉันใส่สีขาวพอไปถึงร้านจริงๆสีขาวใส่ไม่ได้ค่ะได้สีน้ำเงินมาแล้วคือเหมือนกับวีนามาก
คือตั้งใจเวอร์
ไม่ได้ตั้งใจ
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 รู้แหละว่าลืม เพราะว่าอองนิดนึง
ใช่ลืมไปเลยถามบีนาว่าสีน้ำเงินก็คือลืมพอมาถึงอุ้ยชุดเหมือนฉันเลย แต่ก็ได้ถ่ายรูปเซตเดียวกันเดี๋ยวรอชมนะคะ
ใช่ค่ะ โอเค งั้น
จะไปแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
จริงเหรอแม่ถ้าเป็นหนูคนดูเยอะขนาดนี้หนูไม่ไป
โอ้ย
โอ้ยคนดู
ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปทรีทเมนต์กันต่อนะ
เมื่อวานมีสิบสองคนอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วไปที่เม
คะ ใช
อย่าลืมด็อกเตอร์คลินิกด้วยนะคะอุ้ยตายแล้วด็อกเตอร์โทนี่
่ Doctor Tony medical center นะคะ
ชวน ชวนกันไปว่ายน้ำที่พักไปว่ายน้ำกันไหม
เออ เดี๋ยวว่างๆ
เอาป้าคะ
เดี๋ยวเราต้องไปว่ายน้ำกัน
อยากดูหุ่นหนูแล้วสิเซ็กซี่
วีนาสู้ๆบีน่าน่ารัก <laughs> น่ารักหรือตลกแม่มีเส้นบางๆกั้นอยู่
<laughs> น่ารักทุกคนนะ อ่ะ วีน่าฝากโหวตหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะฝากทุกคนโหวตให้บีน่าด้วยนะคะตอนนี้คะแนนบีน่าเกือบจะเป็นที่โหลแล้วค่ะ เอ็ม ยู ทีห้าสิบเก้าค่ะบีน่าพิมพ์ระดา
ฉันค่ะ ฉันค่ะที่โหล
ห้าสิบเก้านะคะกดดอกจันสาม
ศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์ ศูนย์หนึ่งดอกจันห้าเก้าดอกจันหนึ่งร้อยไปเลยค่ะบิ๊กโหวตและสี่เหลี่ยมกดวอค่ะ
หรือจะขายบ้านขายรถแล้วตอนนี้
บังคับให้โหวตหนึ่งร้อยโหวตด้วยนะคะ ล่าสุดน่ารักมากๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เรารักกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อยากให้แฟนๆ แล้วก็ผู้ติดตามเวที Miss Universe ทุกคนนะคะ เชียร์กันอย่างสร้างสรรค์ด้วยวีนาเชื่อค่ะว่าทุกคนมาอยู่ตรงจุดนี้อยากจะเห็นนางงามไทยไปสู่จักรวาลได้มงที่สามแน่นอนค่ะ
น่ารักมาก
ตอนนี้ก็จะต้องขอจบไลฟ์ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมาไลฟ์กันอีกนะคะ
อืม
สุดท้ายแล้วฝากโหวตให้วีนาด้วยนะคะ ถึงจะเป็นอันดับหนึ่งแต่เราชะล่าใจไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะโดนแซงนะคะ
เออ เออ
ดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์แปดสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ หรือว่าจะเป็น big big โหวตก็ได้นะคะ ดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์แปดดอกจันตามด้วย
หนึ่งร้อย
big โหวตนะคะหนึ่งร้อยสองร้อยสองพันสามพันอ่ะได
เอ้อ
สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ
ค่ะ หนึ่งร้อยก็คือจ่ายแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเอง
ขายของนะคะ ขออนุญาตดรโทนี่มา
ขายเก่งมากอ่ะ
นี่ค่ะ ขอทางนี้เลยนะคะ
สวัสดีครับอ๋อนี่ไลฟ์อยู่เหรอครับอ๋อ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ไลฟ์อยู่ในไอ จี ของวีนาค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ได้บอกทุกท่านไปแล้วแหละว่าให้ไป add ไลน์ของดรโทนี่จะได้รับ drip วิตามินมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ย ไปเลยเนาะถ้าลงทะเบียน
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ก็เชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาดูแลผิวได้นะครับช่วงนี้ก็สำหรับแฟน เอ็ม ยู ที นะครับทุกท่านเลยนะครับก็มีส่วนลด on top promotion สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ร่วมลุ้นบัตรด้วยนะครับชมนะครับ เอ็ม ยู ที รอบ Prelim กับ Final อย่างละห้าใบนะครับก็สามารถมาใช้บริการได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
อืม ขอบคุณมากค่ะ
ด็อกเตอร์น่ารักเชียว
ทุกคนจะต้องรีบมาใช้บริการเลยนะคะ ได้ลุ้นบัตรด้วยอย่างเงี้ยคุ้มสุดๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับขอให้ผู้ผู้เข้าประกวดทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็จะดูแลผู้เข้าประกวดทุกท่านเนี่ยให้สวยเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ทำเยอะเกินไปแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ เพราะดรโทนี่ดูแลวีนาอย่างดี
ครับ
ใช
มากๆเลย
ขอบคุณค่รับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
คนอะไรอยู่
ค่ะ โอเค
โหด็อกเตอร์น่ารัก
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้รับลุ้นบัตรด้วยนะคะ prelim แล้วก็ final อย่างละห้าใบเลยนะคะ บอกได้เลยว่า ทุกคนจะต้องรีบเข้ามาใช้บริการเลย ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากจะได้บัตรอีกกลัวกดบัตรไม่ทันเนี่ย สามารถมาใช้บริการที่ดรโทนี่นะคะ ได้รับส่วนลด on top promotion แล้วบอกไปได้ด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์ของวีนาบอกว่าวีนาแนะนำมาอย่างเงี้ยได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ภายในเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะทุกท่าน และบัตรรอบ preliminary กับ final นะคะ อย่างละ ห้าใบเราจะได้รับไปเลยได้ลุ้นรับนะคะ อาจจะไม่ได้รับทุกท่าน ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนเข้ามาใช้บริการที่ ดรโทนี่คลินิก เอ่อ Medical Center ได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้ต้องไปกันจริงๆแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไว้คุยกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับชมไลฟ์มาถึงตอนนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เน้นเน้นเรื่องการมาทำสวยกับสปอนเซอร์แล้ว